ก็ซ่อมเสร็จนะครับ เครื่องดูดฝุ่น Electrolux นะครับ อาการเสียของเจ้าเครื่องนี้ก็คือเกิดจากความชื้นหรือว่าฝุ่น เล็กๆ ความชื้นเล็กๆเข้าไปที่บอร์ดนะครับทำให้เกิดการค่อมที่ตัวค่า C ค่า R เล็กๆ พวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาฝุ่นเวลาอะไรเข้าไปนะครับ มันก็จะไปค่อมพวกค่า R ค่า C ที่เป็นชนิด SMD ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็ล้างแผงวงจรให้ใหม่หมดสะอาดใหม่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ของเขานะ มองเห็นไหม นะครับ นี่ครับ มันเสื่อมค่านะครับ เริ่มเป็นน้ำกรดน้ำกลั่นออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ประจวบเหมาะกันพอดีเลยนะครับทำให้มัน ใช้ไปแล้วก็ตัด ใช้ไปแล้วก็ตัดนะครับ ตอนนี้ก็ ปกติทุกอย่างครับ ลองดูนะครับ นะครับ ชาร์จปกติทุกอย่างครับ ไล่วงจรให้ใหม่หมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งให้ครับ